เอาละครับตอนนี้เราก็จะมาทำเวิร์กช็อปกันเล็กๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะปลูกผักแบบ
ครับ ครับ
ง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นคนเมืองทำยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวให้คุณปรินซ์ลองเลย
ครับ ครับ ก็ทำง่ายๆครับก็คือเราจะปลูกพวกผักที่ปัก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 อะไรได้หมดเลยนะพวกนี้ไม่ตายนะครับยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ค่ะ
เราก็จะมีต้น
สมมติหนูปลูกหนูอยากปลูกหนูจะปลูกได้ไหมคะ
อย่าง ได้ครับอึดที่สุดเลยครับต้องต้นนี้ครับ
อึดที่สุดด้วยเหรอ
ครับต้นนี้คือ ต้นหูเสือนะครับ
ค่ะ
ใช้กินกับลาบได้กินกับอะไรก็ได้กินกับสลัดกินกับเนื้อก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมี
ทานเป็นสด
ทานกันสดๆครับลองดมดูครับกลิ่นมันจะเหมือนกับโอริกาโน่นะครับเหมือนที่ใส่พิซซ่านะครับ
ๆอืมกลิ่นหอมมากแล้วแรงด้วย
ครับ กลิ่นจะเหมือนที่ใส่พิซซ่านะครับแล้วเราก็ปลูกง่ายๆครับ
ครับ
วิธีการปลูกของมันนี่ก็คือ
ค่ะ
เดี๋ยว
มาเริ่มเลย
เราก็จะเอาดินนะครับ
ค่ะ
เอาดินตรงอ๋อมันรวมกันหมดแล้วนะครับก็คือ
อ๋อ มันแบ่งเป็นสองฝั่งไว้หนูเห็น
แมวสองฝั่งไว้แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้คือดินที่คุณปุ๋ยผสมให้แล้วนะครับก็คือ
หนูไม่ได้รวมมากค่ะ ไม่รู้อ่ะ
ครับ ผสมให้แล้วก็คือเป็นดินผสมกับปุ๋ยหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อเมื่อกี้ข้างหนึ่งเป็นดินข้างหนึ่งเป็น
ค่ะ
ครับใช่ครับแล้วก็
ปุ๋ยหมักใช่ไหม
หนูก็ว่าทำไมเขาแยกเป็นสองภูเขาไฟไว้
เอา ครับ เอาดิน3ส่วนแล้วก็ปุ๋ยหมัก1ส่วนนะครับ
ค่ะ
ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
เห็นไหมหนูรู้ล่วงหน้าไงพี่ยอด
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นลูกมือที่ดีได้นะปุ๋ย
ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันดินของเราก็คือจะใช้ดินใบก้ามปูนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยหมักมาผสมเข้าด้วยกันนะครับถ้าไม่มีปุ๋ยหมักใช้ปุ๋ยคอกก็ได้
<laughs> ค่ะ
ครับ
นะครับใช้ปุ๋ยคอก
ไม่มีปุ๋ยคอกก็ใช้ปุ๋ยรุ่งทิวาได้นะ
ยังจะเล่นเนาะ โอ้
ภาชนะที่เรามาใช้ในครัวเรือนเนี่ยที่เหลือใช้เนี่ยก็ขอให้มันระบายน้ำได้และพยุงดินเอาไว้ได้ก็ใช้ได้แล้ว
อย่างเช่น
อย่างเช่นว่าตะกร้าขนมจีน
เช่น
ตะกร้าขนมจีน
เวลาซื้อขนมจีนมานะคุณผู้ชม10
แบบนี้
บาทเคยซื้อไหมคะ
ครับ
แล้วเขาจะให้ตะกร้ามาเลย
ใช่
แล้วก็จะซีนมาใช่ไหมเรากินขนมจีนเสร็จปุ๊บตะกร้าไม่ต้องทิ้งนะคะเออ
ใช่ ใช่ ครับเอาตะกร้ามาใช้นะครับทิ้งขนมจีนไปนะครับ
อ๋อ
แล้วทีนี้
ใส่อะไรเข้าไปบ้าง
เราก็เรา
กากมะพร้าว
ลองก้นตะกร้าหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้
ไม่ให้ดินมันรั่ว
ไม่ให้ดินมันร่วงลงไปเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะช่วยให้ป้องกันความร้อนเวลาเราไปวางอยู่บนพื้น
อืม
ให้
ปูน
เย็นด้วยฮะอื
ให้เย็นนะครับเราใส่ไปประมาณ
ม
เกือบครึ่งนะครับหรือครึ่งหนึ่งเลยก็ได้ของภาชนะเนี่ยครับแล้วเราก็เอาดินที่เราผสมไว้เมื่อกี้ครับตักใส่เข้าไปเลย
ดูนะคะ
ใส่จนเต็มเลยหรือเปล่าฮะ
ครับใส่จนเกือบเต็มเลยครับ
อ่าโอเค
ครับ
เอาแค่ไหนคะพี่ปิ้นคะ
เอาพอเต็มแล้วไม่ต้องกด
เอาเท่าขนมจีนไหมคะ
ไม่ต้องพูนขนาดนั้นก็ได้ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคครับแต่ว่าได้เท่านี้แล้วนะครับแล้วก็ปาดให้เรียบอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาพืชผักของเรามาปลูกได้เลย แล้วก็เราตัดใบส่วนที่ไม่สวยออกไปแล้วก็ ถ้าใบไหนมันใหญ่ไปนิดนึงก็ตัดไปหน่อยก็ได้ครับ ไปแหลมหน่อยก็ได้อย่างนี้นะครับ
นี่
แล้วเราก็ปักเลยครับ
ปักเลย
ปักเลยครับ
มันเฉพาะต้นนี้หรือเปล่าฮะที่ใช้วิธีการปักแบบนี้แล้วขึ้น
อย่างนี้ก็ได้ครับ
อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้ต้นมิ้นท์นะครับ ต้นมิ้นท์ที่เราเห็นอยู่ในแปลงเมื่อกี้นะครับ
ครับ
อันนี้อย่างสมมุติตัดไปปักต้องปักแค่ประมาณไหนคะเอาแบบ
เนี่ยครับ ก็ เนี่ยตัดออกมาหมดนี้เลยก็ได้ครับแล้วก็เอาใบล่างๆออกอย่างนี้นะครับ
อ่า
เอาใบออกบ้างนะครับ
คือลดการคายน้ำ
ค่ะ
ลดการคายน้ำของมันจะได้ไม่เหี่ยวเร็วนะครับ
ของมัน
ค่ะ คือหนูชอบกระถางในแต่ละทุกอย่างของพี่เขามากพี่ยอดสังเกตอันนี้มาจากไอ้น้ำ
ใช่ ใช่ ขวดน้ำ
ขวดน้ำอันนี้มาจากที่ใส่
ครับ
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงน่ารักมากอ่ะ
ครับ ใช่แล้วขวดไหนๆพูดเรื่องกระถางแล้วขวดน้ำนี่ก็เป็นคนละแบบนะครับอันนี้ปลูกแนวนอนเพื่อให้เพิ่มพื้นที่
อืม ครับ
อันนี้ปลูกแนวตั้งเพื่อให้มันเก็บน้ำไว้กินได้เอง
เออ นี่
โอ้
นะครับอันนี้คือมันจะรากมันจะลงไปกินน้ำเองเห็นไหมครับเราเปิดฝาขวดไว้แล้วก็
เป็นไง อยู่ที่ชนิดของที่เราปลูกเหรอคะหรือว่ามัน
ให้ อยู่ที่
หมายถึงว่าอย่างนี้รากมันจะไม่เน่าเหรอครับ
ไม่เน่าฮะเนี่ย
ต้องเปลี่ยนน้ำป่ะคะ
รากที่ไม่ตายก็คือมีสีขาวเห็นไหมครับแล้วถ้าเราเปลี่ยนน้ำเรื่อยๆมันก็จะไม่เน่านะครับเนี่ยครับเราก็จะกินน้ำขึ้นไปเองได้
อื ม
ขั้นตอนสุดท้ายของการปลูกก็คือเราก็อย่าให้หน้าดินมันล้นเลี่ยนเตียนโล่งนี้ครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวหนึ่งเราลดน้ำ
โล่นเลี่ยนเตียนโล่ง
เราก็พยายามที่จะ ปกป้องหน้าดินเอาไว้โดยการหาสิ่งปกคลุมให้มันอย่างนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราลดน้ำแรงๆมันก็จะได้ไม่อัดแน่นลงไป
เพื่อ อ๋อ โอเค
แล้วก็เวลาที่แดดแรงๆก็จะได้ไม่แห้งแข็งนะครับ ดินต้องอ่อนนุ่มครับ
ค่ะ เอ้ยเราชอบบัวรดน้ำอ่ะ อันนี้ create เองเลยหรือเปล่าคะ
<laughs> ก็ คิดเอาครับ <laughs> คิดเอาเอง
เราต้องรดน้ำวันหนึ่งกี่ครั้งฮะ
ก็อย่างน้อยวันละ2 ครั้งครับตอนก่อนแดดแรงทั้ง2เวลาก็คือตอนช่วงเช้าตอน
สองครั้ง
และนี่ก็คือต้นไม้บายปุ๋ย
ช่วงบ่าย
รุ่งทิวาค่ะ สุดยอดปรบมือ
อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับสำหรับคนเมืองที่อยากจะทดลองทำง่ายๆนะครับวันนี้คุณปรินซ์ก็มาทดลองทำให้ดู
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปรินซ์มากนะครับที่มาแชร์ไอเดียแนวคิดต่างๆ
ครับ ครับ
ใช่ทำให้เราเนี่ยได้รู้วิถีอีกหนึ่งวิถีนะคะว่าความจริงแล้วพวกเราไม่ต้องเร่งรีบไปไหนนะคะ
ครับ ครับ
ใช่ใช่
ค่อยๆไปช้าๆอย่างมั่นคงแล้วก็มีความสุขสุขกายสบายใจใช่ไหมคะพี่ปิ๊น
ครับ ครับ ครับผม
<laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปรินซ์มากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้องปุ๋ยวันนี้ได้อะไรกลับไปบ้าง
โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่เรียบง่ายนะคะแล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่ต้องไปวุ่นวายกับโลกภายนอกเยอะแยะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปุ๋ยชอบก็คือเรามีโลกแบบนี้แบบชนบทแบบนี้แต่อยู่ในใจกลางเมืองอ่ะพี่ยอด
ใช่ก็คือเหมาะสมสำหรับคนที่เป็นคนเมือง
ค่ะ
แล้วก็อยากจะลองปลูกผักเองบ้างหรือว่าจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์อยู่ในคอนโดก็ทำเองได้ง่ายๆ
ค่ะ คือสามารถทานได้ด้วยแล้วก็ปลอดสารพิษยังไม่พอยังทำให้โลกของเราเนี่ยคือสวยงามด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ฮะก็คือเป็นไอเดียนะครับหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนเมืองนะครับที่อยากจะมีไลฟ์สไตล์หรือว่าอยากจะมีชีวิตที่เนิบช้าไม่รีบเร่งนะครับและนี่ก็คือ
ค่ะ
รายการ Slow Life A Beautiful Day นะครับซึ่งเราจะกลับมาเจอกันทุกวันอังคารนะครับวันนี้เราส่งคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ